แชมป์ว่าวข่าวสั้นที่ทำให้คุณไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลเพียงแค่ สอง นาทีซาบซึ้งใจ ฮาแลนด์ขอบคุณแข้งปารีสเลียนแบบท่านั่งสมาธิ เออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าตัวเก่งของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับผมกล่าวขอบคุณบรรดาแข้งของปารีสแซงต์แชร์แมงที่ล้อเลียนท่าดีใจของเขาจนโด่งดังไปทั่วโลก เหตุการณ์ดังกล่าวนะครับผมเกิดขึ้นในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมนัดแรกนะครับดาวยิงชาวนอร์เวย์เหมาคนเดียว สอง ประตู พร้อมกับทำท่านั่งดีใจฉลองประตูไปอย่างเจ็บแสบนะครับก่อนที่ในเกมนัดที่ สอง จะโดนเนย์มาร์ทำท่าดีใจแบบนั้นกลับนะครับหลังโหม่งประตูขึ้นนำจากนั้นนะครับผมผู้เล่น เป เอส เช ก็รวมตัวกันทำท่าดังกล่าวตอนจบเกมชนะ สาม ประตูต่อ สอง ด้วยผลประตูรวม โดยภาพดังกล่าวนะครับผมกลายเป็นกระแสพูดถึงกันไปทั่วโลกอยู่ระยะหนึ่งนะครับซึ่งฮาแลนด์เองก็มองว่ามันเป็นข้อดี ที่ทำให้ท่าสมาธิของเขานั้นโด่งดังไปได้ทั่วโลก โดยทางฮาแลนด์ได้เผยว่า <laughs> คือผมดีใจนะครับที่พวกเขาช่วยผมได้เยอะเลย พวกเขาช่วยผมได้เยอะมาก ในตอนที่ผมทำท่านั่งสมาธินะครับผมท่านั้นมันได้โด่งดังไปทั่วโลก มันเป็นการแสดงให้เห็นทั้งโลกได้เลยว่าการนั่งสมาธินั้นเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะครับท่านี้มันสำคัญมากๆดังนั้นผมจึงซาบซึ้งใจมากๆนะครับและขอบคุณมากๆที่ช่วยผมในเรื่องนั้นครับขอบคุณครับขอบคุณครับ แชมป์ว่าวข่าวสั้นหากท่านชอบคลิปข่าวสั้นๆแบบนี้ได้โปรดกดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ แอล เอส เอ็ม เก้าเก้า Center เล่นง่ายได้จริงต้องลอง